สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับไอรีนอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ Apple ได้อัปเดต iOS เป็น iOS สิบสี่ แล้วเนี่ย เราสามารถตกแต่งหน้าจอ Home กันได้แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งไอรีนเองก็เคยได้ตกแต่งหน้าจอ Home แล้วก็แชร์ลงไปใน Story ไอ จี แล้ว แล้วปรากฏว่ามีคนทักมาถามกันเยอะมากว่าไอรีนตกแต่งหน้าจอ Home ยังไง ซึ่งวันนี้ไอรีนจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Photo Widget ที่ไอรีนใช้ตกแต่งหน้าจอ Home iPhone ค่ะ แอปพลิเคชัน Photo Widget เนี่ยจะเป็นแอปที่ช่วยให้เราสามารถตั้งรูปภาพที่เราต้องการไว้บนหน้าจอ Home ได้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าแอปนี้เป็นแอปที่สร้างโดยคนเกาหลี และที่สำคัญตอนนี้แอปพลิเคชันมีภาษาไทยรองรับแล้วค่ะ อยากรู้หรอคะว่าทำไมแอปพลิเคชันนี้ถึงมีภาษาไทยรองรับด้วย ก็เพราะว่าไอรีนเป็นคนแปลเองไงคะ ก่อนที่จะเริ่มสอนวิธีใช้แอปพลิเคชัน Photo Widget เนี่ยจะต้องทำสามอย่างนี้ก่อนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เลือกธีมให้กับหน้าจอ Home ค่ะ อย่างไอรีนก็ได้เลือกไปเป็นธีมพาสเทลนะคะ ก็ได้เปลี่ยนพื้นหลังกับไอคอนไว้เรียบร้อยแล้วตามนี้ ขั้นตอนที่สอง ก็คือเลือกจำนวนและขนาดของวิดเจ็ตที่เราจะตั้งค่ะ โดยวิดเจ็ตเนี่ยจะมีทั้งหมดสามขนาดด้วยกันก็คือขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ค่ะ ไอรีนจะเลือกใช้เป็นขนาดเล็กสองอัน แล้วก็ขนาดกลางหนึ่งอันนะคะ ขั้นตอนที่สาม เลือกธีมให้กับวิดเจ็ตค่ะ โดยไอรีนเนี่ยจะเลือกเป็นธีมแมวให้กับวิดเจ็ตแรก ธีมดอกไม้ให้กับวิดเจ็ตสอง ส่วนวิดเจ็ตสามเนี่ยจะตั้งเป็นปฏิทินธรรมดานะคะ พอเสร็จตามนี้ก็พร้อมที่จะใช้แอปพลิเคชัน Photo Widget กันแล้วค่ะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าแอปพลิเคชัน Photo Widget เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันฟรีทั้งแอป แล้วก็จะใช้ได้ตั้งแต่ iOS สิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ พอโหลดแอปพลิเคชัน Photo Widget เสร็จแล้ว ก็มาเริ่มกันเลยค่ะ กดปุ่มบวกเพื่อสร้างอัลบั้มค่ะ โดยไอรีนจะสร้างเป็นวิดเจ็ตภาพสองอัน ก็จะสร้างอัลบั้มสองอันตามจำนวนของวิดเจ็ตนะคะ เข้าอัลบั้มที่สร้างไว้และกดเพิ่มรูปภาพค่ะ อย่างไอรีนได้โหลดรูปภาพมาจากแอปพลิเคชัน Pinterest นะคะ เลือกรูปภาพที่ต้องการและกดเพิ่มค่ะ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าแอปพลิเคชันนี้สามารถเพิ่มรูปภาพได้ในจำนวนไม่อั้นเลยนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในข้อดีของแอปที่ไอรีนชอบมากๆเลย สำหรับอัลบั้มแรกไอรีนได้เลือกธีมไว้เป็นแมว ก็จะเพิ่มแต่รูปภาพแมวเข้าไปนะคะ แต่ว่าอย่างกรณีนี้ที่เพิ่มรูปภาพผิดไปเนี่ย ก็จะสามารถลบรูปภาพได้ที่ปุ่มจัดการค่ะ แต่ถ้าเราลบรูปจริงในอัลบั้มของ iPhone ภาพก็จะถูกลบไปในอัลบั้มของแอปด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถดูตัวอย่างแต่ละขนาดของวิดเจ็ตได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนอัลบั้มสุดท้ายค่ะ พอเสร็จตั้งค่าอัลบั้มทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็ไปต่อกันที่หน้าจอโฮมกันนะคะ กดค้างหน้าจอ Home เพื่อแก้ไขหน้าจอค่ะ กดปุ่มบวก เลื่อนลงมาและเลือก Photo Widget ค่ะ ก็จะมีให้เลือกขนาดต่างๆ ส่วนไอรีนจะเลือกเป็นขนาดเล็กนะคะ พอเพิ่ม widget เสร็จแล้ว กดค้างที่ widget เพื่อแก้ไข widget ค่ะ สำหรับ widget แรกจะเลือกเป็นอัลบั้มแมว และตั้งให้เปลี่ยนทุก ห้า นาทีค่ะ ต่อมาใน widget ที่ สอง ก็จะเลือกเป็นอัลบั้มดอกไม้ และตั้งให้เปลี่ยนทุก สิบ นาทีค่ะ เพียงแค่นี้ก็สามารถตกแต่งหน้าจอ Home iPhone ได้ด้วยสไตล์ของเราอย่างสวยงามแล้วค่ะ ต่อมาเป็นช่วงตอบคำถามเกี่ยวกับแอป Photo Widget กันนะคะ คำถามแรก รูปใน widget หาย Photo Widget เนี่ยจะเป็นแอปที่ใช้วิธีการเรียกรูปภาพในอัลบั้ม iPhone ไม่ใช่การโหลดภาพเก็บไว้ในแอปพลิเคชัน เพื่อลดพื้นที่ความจำ iPhone ค่ะ เพราะเช่นนี้หากลบรูปภาพในอัลบั้ม iPhone ไปแล้วเนี่ย รูปภาพในแอปพลิเคชันก็จะถูกลบไปเช่นกันค่ะ คำถามที่ สอง ไม่สามารถเพิ่มรูปได้ หรือเพิ่มได้เพียงไม่กี่รูป นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้กดปุ่มอนุญาตให้แอปพลิเคชันเข้าถึงรูปภาพทั้งหมดค่ะ ตอนใช้งานแอปพลิเคชันครั้งแรกเนี่ย ก็อย่าลืมกดปุ่มอนุญาตให้แอปพลิเคชันเข้าถึงรูปภาพทั้งหมดกันก่อนนะคะ คำถามที่ สาม อยากปรับรูปตามที่เราต้องการใน widget ต้องขอบอกเลยว่าฟังก์ชันนี้ยังไม่สามารถใช้งานได้นะคะ แต่ว่าเราสามารถดูตัวอย่างภาพก่อนลง widget จริงได้ค่ะ แล้วก็ทางทีมงานฝากมาบอกว่ากำลังจะอัปเดตฟังก์ชันนี้ในเร็วๆนี้ด้วยค่ะ คำถามที่ สี่ กดค้าง widget แล้วไม่เจอปุ่มแก้ไข widget นั่นอาจจะเป็นเพราะว่ายังใช้เวอร์ชั่นเก่ากันอยู่นะคะ ถ้าอัปเดตเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วเนี่ย ก็จะเจอปุ่มทันทีเลยค่ะ คำถามที่ ห้า widget กระพริบ หรือไม่สามารถค้นหา Photo Widget ในรายการ widget ได้ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่ปัญหาของ Photo Widget นะคะ แต่ว่าเป็นปัญหาของตัว iOS นอกจาก Photo Widget แล้วเนี่ย แอปอื่นๆ ก็เจอปัญหานี้กันเหมือนกันค่ะ คำถามที่ หก ไม่อยากให้ภาพเปลี่ยน อยากตั้งเพียงภาพเดียว อันนี้สามารถทำได้โดยการเพิ่มรูปภาพใส่อัลบั้มเพียงหนึ่งรูปที่ต้องการ และตั้งใส่ widget รูปที่ปรากฏขึ้นก็จะไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ คำถามที่ เจ็ด อยากให้ภาพเปลี่ยนตามลำดับ อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ iOS ยังไม่รองรับนะคะ แต่ถ้า iOS อัปเดตเมื่อไหร่เนี่ย ทางทีมงานก็จะอัปเดตให้เร็วที่สุดค่ะ คำถามที่ แปด เพิ่มหรือลบรูปภาพในอัลบั้มแล้ว แต่ widget ไม่อัปเดต หรือไม่สามารถเปลี่ยนเวลาตั้งรูปภาพได้ อันนี้อาจจะเกิดขึ้นจาก สอง สาเหตุด้วยกันนะคะ หนึ่ง ก็คือยังใช้เวอร์ชั่นเก่าอยู่ เพราะถ้าใช้เวอร์ชั่นเก่าอยู่เนี่ย จะต้องกดปุ่มเปลี่ยน widget ตามตั้งค่าปัจจุบันก่อน widget ถึงจะอัปเดต แต่ถ้าอัปเดตแอปพลิเคชันเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วเนี่ย widget ก็จะอัปเดตอัตโนมัติเองเลยค่ะ สอง คืออาจจะเป็นเพราะว่าได้เพิ่มหรือลบรูปภาพในอัลบั้มที่ไม่ตรงกับอัลบั้มที่ตั้งกับ widget ค่ะ ซึ่งสิ่งนี้ก็สามารถแก้ไขด้วยการเพิ่มหรือลบรูปภาพให้ตรงกับ widget นะคะ ก็จบไปกับช่วงตอบคำถามที่เกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Photo Widget กันแล้วนะคะ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถ ดี เอ็ม ไปถามใน ไอ จี iOS Photo Widget กันได้ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยตกแต่ง iPhone ตามสไตล์ของตัวเองให้สวยงาม ด้วยแอปพลิเคชัน Photo Widget กันนะคะ ขอบคุณที่ดูจนจบวันนี้ และเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย